ที่สถานีขนมจีนบ้านเกาะนะครับ ดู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 สัญลักษณ์สิครับ คนละครึ่งนะครับ เป๋าตังแซบหลายนะโอ้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เปิดบริการเจ็ดโมงนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ห้า สาม ศูนย์นะครับ มันมีน้ำแกะน้ำยาอะไรบ้างครับนี่
น้ำยาไก่ครับผมเนี่ย
น้ำยาไก่โอ้โหไหนเราโชว์โชว์สิโชว์โชว์โชว์
นี่ครับ
โอ้ น่ากินมากเออสะโพกไก่โอ้อันนี้ของโปรดของโปรดชีนนะครับเอาหม้อต่อมา
สบสะโพกไก่ครับ ตีนไก่ตีนไก่ ต้องส่งมาแล้ว
หม้อต่อมาน้ำยาอะไรดูดูดู
อันนี้น้ำยาปักใต้เลยครับไตปลาปักใต้เลย
ปักใต้เราเป็นคนใต้ปะเนี่ย
ครับผมผมคนนคร
โอ้นะเข้มข้นมากชุมพรนะ
คนนครศรี
นครศรี
เนี่ยไตปลาใต้ใต้เลย
นครศรีธรรมราชนครราชสีมา
<laughs>
อุ้ยอันนี้ตอนพี่อยู่ภูเก็ตพี่ชอบมากเลยนะเนี่ย
นี่เลย
เอออันนี้อันน้ำยาต่อมาอันที่สามหม้อที่สาม
อันนี้อันนี้อันนี้เขียวหวานเขียวหวานเขียวหวานไก่ธรรมดาครับเขียวหวานไก่
เขียวหวานไก่เขียวหวานไก่โอเค
ครับ
อันนี้ไม่เท่าไหร่
อันนี้อันนี้ก็ไก่เหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นเครื่องในเป็นน่องนะครับ
อันนี้จะเน้นนะครับไหนพี่ดูสิไหนดู
อ่า นี่
โอ้เครื่องในเป็นห่อ
เออเป็นห่อ
อันนี้เป็นน่องน่อง
นี่น่องครับตรงนี้นี่น่องไก่
น่องน่องดูน่องใหญ่ขึ้นดูขึ้นดูน่องใหญ่
นั่นเป็นครับ
แทนแทนแทนป้าดเถอะ
เออ โอ้โห
ดูดูดูน่องมาโชว์น่องมาโชว์
วิ่งวิ่งแล้ว อ่าครับ
เอออันนี้ดูเครื่องในเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
ข้างในนะครับ
อันนี้โคราชก็นิยมกินเนาะ
ครับคนคน
เวลามีงานนี้คนโคราชนิยมนิยมกินอันนี้
ใช่ คนโคราชกินกันครับ
โอเค เคยดูอีกอันหนึ่ง
อันนี้แกงปลากะทิ
เอ็ด ปลากะทิอันนี้ได้รับความนิยมเยอะมากเลยเนาะ
ครับปลาที่
น้ำยานี้กินง่ายเนาะ
ข้นมากเลยใส่ปลาเยอะสองตัวฮะ
อือหือปลาอะไรครับคุณน้อง
เป็นปลาเป็นปลานิลครับ
ปลานิล
ปลานิล
ทำมาจากปลานิลนะครับ
ปลานิลนะครับ
แล้วก็ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นของอะไรครับ
ชิ้นปลาเหมือนกัน
ลูกชิ้นปลาเนาะอันสุดท้ายพี่ดูแล้วพี่จะกินอะไร
<laughs> อันนี้อันนี้แกงป่าครับผม
แกงปลา
แกงแกงป่าแกงลาวเลยครับ
โอเค
เครื่องเยอะหน่อย
อ่ะทายสิครับว่าทิดแดนจะกินอะไร ทิดแดนจะกินสิ่งนี้นะครับแทนแทนแทน
<laughs> เออ
เอาอันนี้เอาแบบล้นๆเลยนะวันนี้จัดหนักๆพูนๆเลย
ครับผม ได้ผม
น้ำยากะทินะครับ
ครับผม
แล้วก็
ละห้าบาทพี่
เอาตีนมาห้าตีนเลยครับ
อ่าครับโอเคครับ
ห้าตีนแล้วครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับได้ได้ได้โอเคเอาเลยผักปลูกเองด้วยนะ ผักปลูกเองด้วยโอ้โหผักอีตู้ผักอีตู้ นี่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  ผักชีลาวผักชีลาว ปลูกเองผักกาดหอมดูสิ ดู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 ของแถมก็คือสุขภาพมะเขือเทศด้วยเด้อ มีตุงมีแตงดูดูมีถุงมีถั่ว ดูสิ เขาตอบโจทย์ เขาตอบโจทย์คนเมืองที่ใฝ่หา อ่าสุขภาพเนาะใฝ่หาสุขภาพ เป็นสิ่งที่หลายคนนะครับบางทีกินผักเนาะอุ้ยผักมันโอเคจริงหรือเปล่าเราก็จะคำนึงนะครับคำนึงว่าผักโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้แสดงว่าเขาทำเพื่อจะเก็บเมล็ดมันเนาะเพื่อเก็บเมล็ด คนอีสานชอบกินผักชีลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมต่างๆที่แดนก็ชอบกิน เนาะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอืมดูดูดู อันนี้ เม็ดแมงลักลดความอ้วนได้ด้วยนะครับ เก็บเมล็ดมันไว้เนาะดูดูดู กินเนื้อกินเมล็ดมันด้วยนะเห็นไหมครับ
เอาไว้ทำพันธุ์ครับ
เอาไว้ทำพันธุ์พี่เขาเอาไว้ทำพันธุ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ กดไลค์กด love เนาะเวลาใครมาโคราชสถานีรถไฟบ้านเกาะใกล้ๆก็แวะมาเยี่ยมเยียนน้องเขาได้นะครับ คนนครศรีมาอยู่นครราชสีมานะครับ รสชาติเข้มข้นรับรองและความเข้มข้นนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับติดตามชมนะครับ ชอบกดไลค์กด love ทุกทิศทั่วแดนนะครับดูวิถีชีวิตชาวบ้านแฮนแฮนบรรยากาศของร้าน มาดูกันมีผักอะไรบ้างนะครับ ผักอะไรบ้าง
มาแล้วครับ
แตงกวา
นี่ครับ นี่เรียกให้เลย
แตงกวา นะครับ แล้วมีผักอีตูนะครับ ผักอีตูผักอีตู หรือว่าใบแมงลักนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวแทนแทน อันนี้อะไรนะกะหล่ำปี ผักชีลาวนะครับหรือผักชีใบหยิกเนาะ มินส์หรือว่าสาระแหน่สาระแหน่ดูซิดูซิกินผักมีวิตามินมีประโยชน์เนาะ นะครับ เรียกว่าขนมจีนหรือว่า rice noodle นะครับ นั่นก็คือผักกาดดองนะครับ อุ้ยมาดูวันนี้ทิดแดนเรียกว่า เรียกว่าทานกินหรือว่า something นะครับ กินเยอะมากวันนี้ คือแบบกินสุดๆ ลูกชิ้นดูดิน่ากินขนาด น่องไก่ใหญ่มากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ teen วัยรุ่นที่ว่าวัย teen นะครับ กินคอลลาเจนเราจะได้ ไม่หน้าไม่แก่เนาะหน้าเด้ง หน้าเต่งตึงนะครับ ใครอยากหน้าเต่งตึงเด้งดึงเด้งดึงต้องมาทานทีนนะครับ chicken teen นะครับเนาะเห็นไหมล่ะ มีเคล็ดลับมาฝากตลอดเลย บรรยากาศของร้านนะครับ